อยากเปลี่ยนมาข้าวให้กลายเป็นแปลงมันสำปะหลัง อ่ามีพี่น้องสอบถามเข้ามาว่าอ่าเฮ็ดข้าวก็ได้ผลผลิตประมาณหนึ่งนะครับแต่มีพื้นที่หลายอยากเปลี่ยนเป็นแปลงมันสำปะหลังเพิ่นบอกว่าราคาหัวมันสำปะหลังและก็ราคาต้นมันเริ่มแพงขึ้นนะครับก็เลยอยากเปลี่ยนมาเฮ็ดมันนะครับอ่าสอบถามเข้ามาว่าอ่ามันดีบ่ที่จะเปลี่ยนมาเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับอ่าในคลิปนี้นะครับผมก็สิมาเปรียบเทียบระหว่างการเฮ็ดนาข้าวและก็การเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับคลิปนี้ก็มีคำตอบให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับอ่ะก่อนอื่นผมขอกำลังใจโดยการกด Subscribe นะครับให้ครบ สองพัน นะครับผม อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ krit waisoranit นะครับ อ่าช่วงบรรยากาศเนี่ยมาแรงนะครับพามาเมืองแปลงมันสำปะหลังงามๆเขียวขจีนะครับอ่าเวลาอัดคลิปตอนนี้ก็อยู่ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงครึ่งพามาเมืองแปลงมันสำปะหลังของพีวิทย์คือเก่านะครับก็บ่มีหม่องใดดอกนะครับมันไกลหนาเงินเจ้าของก็เลยอ่ะมาเอาหม่องนี้ละนะครับ อ่ะเข้าเรื่องนะครับ อ่าการเฮ็ดนาข้าวนะครับเกษตรกรส่วนหลายนะครับก็จะได้ผลผลิตที่บ่เยอะนะครับว่าง่ายๆคือการเฮ็ดนาข้าวแบบทั่วๆไปนะครับแบบ อาจสิมีการรองพื้นได้ใช้อ่าขี้วัวนะครับหรือว่าอ่าขี้ควายก็ได้นะครับเอามาใส่รองพื้นนะครับอันนี้บ่รู้ว่ามันเป็นคำสุภาพบ่ฮะบอกไปแล้วนะครับ อ่าพอเอามาใส่นี่ ก็ มีการไถนะครับไถกลบแล้วก็มีการหว่านกล้าหรือว่าหยอดเข้าก็แล้วแต่นะครับผลผลิตที่ได้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับก็ถือว่าบ่หลายนะครับและก็ต้องเบิ่งราคาพร้อมว่าในช่วงนั้นน่ะ ที่เราจะเปลี่ยนเป็นการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยเอาเอาเป็นในช่วงนี้เลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณสิบสองบาทนะครับ บ่รู้ว่าขึ้นหรือลงเนาะประมาณนี้ล่ะสิบสองบาทนะครับ สมมติว่าเราได้ห้าร้อยกิโลกรัมเนี่ย เงินที่เราจะได้นะครับใส่อ่า อยู่ประมาณ หกพัน นะครับห้าร้อยกิโลกรัมคูณสิบสองนะครับก็จะได้อยู่ประมาณ หกพัน นะครับ อ่าการเฮ็ดนาข้าวเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหกอ่า ห้า หกเดือนนี่แหละนะครับจี เฮ็ดในช่วงประมาณพฤษภาจนอ่าเก็บเกี่ยวในช่วงพฤศจิกาถึงธันวานะครับก็ประมาณนี้นะครับห้าถึงหกเดือนนี่แหละนะครับ อ่ารวมๆแล้วก็คือ ผลผลิตที่เราจะได้เงินที่เราจะได้สมมุติว่าเราเฮ็ดแล้วเอาไปขายนี่นะครับเราจะได้เงินอยู่ประมาณ หกพัน บาท นะครับอันนี้คือ ต่อหกเดือนนะครับสิว่าหกเดือนก็ได้หรือว่าปีก็ได้เพราะปีหนึ่งเราเฮ็ดเทื่อหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเฮ็ดข้าวนาปังนะครับผมว่าเฮ็ดข้าวนาปังดีกว่าเพราะว่ามันสามารถเฮ็ดได้หลายรอบแล้วก็ให้ผลผลิตที่ ดีกว่าการเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับแต่ว่าถ้าราคาถูกผมก็มองว่า มันสำปะหลังมันจะดีกว่านะครับถ้าราคาถูกเนี่ยนะครับอ่ะที่นี่นี่การเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับการเฮ็ดมันสำปะหลังนี่อายุ อ่ารอบของการเก็บเกี่ยวนี่คือ แปดถึงสิบเดือนนะครับแปดถึงสิบเดือนนี่คือเก็บเกี่ยวนะครับปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับผลผลิตขั้นต่ำก็อยู่อ่า สามพัน กิโลหรือว่าสามตันนะครับเอาตีแบบต่ำๆเลยนะครับเพราะว่าเกษตรกรส่วนหลายจะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า เอาราคาสิอยู่ประมาณเอาสักสามบาทห้าสิบนะครับสามบาทห้าสิบเฮาก็สิได้เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับอ่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนี่ถือว่าหลายเด้นะครับ แต่อย่าลืมอย่าลืมว่ามันสำปะหลังหนึ่งไร่นี่เฮาสามารถขายต้นพันธุ์ได้คือกันนะครับ อ่าขายต้นพันธุ์ก็ได้สิเป็นสองเด้งเลยนะครับจากตอนแรกนี่เฮาได้ขายแค่หัวมันสำปะหลังอย่างที่สองเฮาได้ขายต้นพร้อมนะครับแต่ว่าการที่เฮาจะขายต้นนี่เฮาต้องเฮ็ดให้มันสำปะหลังของท่านเนี่ยนะครับเฮ็ดให้มันดีดีคือหยังดีคืออย่าให้มีโรคนะครับให้ต้นสูง นะครับให้ต้นสูงต้นแข็งแรงนะครับผู้ใดก็อยากได้ผู้ใดเห็นแล้วอุ้ยงามคักอยากได้ซื้อแน่ซื้อต่อแน่พันหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นการอ่าที่อ่า การบำรุงต้นให้มันดีแล้วก็สามารถเอาไปขายผู้อื่นได้นะครับต้นสูงต้นอวบต้นใหญ่ตาทีผู้ใดก็มักนะครับอ่านี่คืออ่าขึ้นอยู่กับอ่าเทคนิควิธีการดูแล การใส่ปุ๋ยการให้ปุ๋ยเฮ็ดให้ต้นมีความสมบูรณ์นะครับเพื่อที่จะนำต้นมาขายได้นะครับอันนี้มันจะเป็นการดึงดูดลูกค้าเลยนะครับเวลาเอามาขายผู้ใดก็อยากได้เห็นต้นงามต้นอวบเนาะอ่ะ อ่า แต่ว่าแต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะครับที่เราจะมาเฮ็ดอ่ามันสำปะหลังนะครับเฮ็ดข้าวคือกันข้อเสียมันก็มีคือกันมันจะอ่าตัวโรคในอ่าพืชนะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวหรือมันสำปะหลังนี่มันจะมีข้อเสียอยู่ มีทุกอย่างนะครับข้อเสียก็คือโรคพืชนี่แหละนะครับข้าวก็มีเพลี้ยมีหยังคือกันนะครับสามารถเฮ็ดให้ผลผลิตของเฮาลดลงได้มันสำปะหลังคือกันนะครับถ้าเฮาบ่ดูแลรักษาดีๆถ้าเฮาบ่อ่า กำจัดวัชพืชแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันสำปะหลังเฮามีโรคจังซี่ถ้าเฮาบ่ รีบแก้ไขรีบจัดการรีบรักษานี่มันก็สามารถเฮ็ดให้ผลผลิตผลผลิตของเฮาบ่เพิ่มขึ้นนะครับว่าง่ายๆคือผลผลิตเฮาควรที่จะได้ห้าตันหรือว่าสามตันนี่มันอาจจะบ่ถึงถึงขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็อ่า ก็ถือว่าเป็นข้อที่ควรจะคำนึงถึงนะครับอ่ะสรุปนะครับ เฮ็ดนาข้าวนะครับใช้เวลาหก ห้าถึงหกเดือนนะครับจะได้ผลผลิต อ่าประมาณ หกพัน นะครับถ้าสมมุติว่าได้ห้าร้อยกิโลนะครับคูณกิโลละสิบสองบาทก็จะได้อยู่ประมาณ หกพัน นะครับ จะขายแค่ เมล็ดข้าวนะครับเอาเอาไปขายให้โรงโรงรับซื้อข้าวจังซี่นะครับ แล้วก็มันสำปะหลังเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ เดือนในการถอนนะครับ ก็จะถอนเนี่ยใช้เวลา แปดถึงสิบ เดือนนะครับ อ่า เฮาได้สามตันนะครับสมมุติว่าราคาสามบาทห้าสิบเฮาก็จะได้เงินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ อ่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ถ้าเกิดว่าได้ห้าตันราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกได้หลายขึ้นอีกและว่าแต่ว่ามันสำปะหลังเขาจะได้ขายต้นน้ำนะครับอันนี้เป็นข้อดีเลยหนึ่งไร่สามารถขายได้ประมาณ อ่าสามงานนะครับสามงานนี่ก็ถือว่าหลายแล้วนะครับถ้าดูแลดีแต่ว่ามีบางคนเฮ็ดมันสำปะหลังเพื่อที่จะขายต้นอย่างเดียวนะครับอันนี้ลูกอ่าพี่น้องต้องไปเมืองน้ำว่ามันสำปะหลังได้อายุพ่อพ่อบ่ นะครับ เวลาซื้อมาโดยที่เราบ่ได้รู้เลยนี่ความเป็นไปเป็นมาว่าแปลงมันสำปะหลังนะอายุแปลงนั้นนี่จักเดือนนะครับถ้าเกิดว่ามันอ่อนเกินไปเนี่ย ปลูกในช่วงนี้เนี่ยก็บ่มีผลปานใดเพราะว่าดินมันมีความชุ่มชื้นดินมันมีความเปียกอยู่นะครับมันสามารถอยู่รอดได้แต่ถ้าเกิดว่าปลูกในช่วงเดือนสิบเอ็ดนะครับอันนี้ต้องเลือกเลยมันต้องเกินอายุเจ็ดเดือนขึ้นไปสามารถนำมาปลูกได้นะครับหกเดือนลงมาท่อนมันสำปะหลังมันจะอ่อนเอามาตั้งไว้นี่ อ่ามันจะอยู่ได้บ่หึงอยู่ได้บ่โดนนะครับมีประมาณนี้นะครับผู้ใดอ่า บ่เข้าใจนะครับพูดคุยคอมเมนต์มานะครับแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเฮ็ดมันสำปะหลังของท่านมานะครับ พูดคุยกันนะครับพี่น้องก็อ่า เว้ากันแบบพี่ๆน้องๆเลยในคอมเมนต์เนาะอ่า ถึกใจนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับกดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย อู้